สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการ test ทางด้านของโทจิให้นะก็คือเป็นทางด้านของโทจิ1ดาวนะก็ตอนเนี้ยปั้นได้แค่1ดาวลุงเอาจริงเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้นะแต่ว่าตัวละครมันก็หาค่อนข้างยากก็คือตัวตู้อ่ะมันยังไม่มาตู้ของโทจิอ่ะมันยังไม่มาถ้าจะปั้นอ่ะมันต้องปั้นเหมือนนอกตู้และทีนี้มันต้องใช้งบในการปั้นค่อนข้างเยอะพอสมควรใช้คำว่า เยอะมากละกัน ใช้คำว่าเยอะมากก็ลองตีสภาพไปประมาณว่าได้ตัวละคร ในตู้เนี่ยประมาณ 3-4 ตัวได้โทจิตัวหนึ่งอะประมาณนั้นแล้วก็หลังๆเนี่ยมันใช้อัพทีละ3ตัวอย่างเงี้ยมันเลยแบบค่อนข้างลำบากนะก็เลยแบบเอาได้แค่นี้ก่อนแล้วก็อีกวิธีนึงก็คือเติมใครที่แบบมีงบเนี่ยก็คือเติมอัดไปเรื่อยนะมันก็จะมีของ VIP เนี่ยที่ได้นะเนี่ย มีตั้งแต่ VIP ตั้งแต่10มั้งจนถึง VIP 20นะก็ใครมีเงินเหลือๆเป็นแสนๆก็อัดไปแล้วกันอันนี้อ่ะก็เดี๋ยววันนี้มารีวิว เป็นทางด้านของ1ดาวลุงก่อนเองนะแล้วก็ของเนี่ยก็มีพอประมาณแล้วกันนะไม่ได้แบบว่าแค่1ดาวลุงไก่ๆนะอันนี้อ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูเนื้อหาเดี๋ยวฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องทำการโหลดของตัวเกม x7game ก่อนนะก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะนี้หลังจากทำการโหลดเสร็จเราก็กดเข้าไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยในแอปนะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไป Jujutsu Kaisen Zero Realm Front ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอยู่2ตัวเกมเวอร์ชันแรกสุดเนี่ยคือเวอร์ชันที่น่าจะลดประมาณ 45 หรือ 50% แล้วก็อันเนี้ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดต้องดูด้วยนะว่าเป็นลด 99% ถึงจะใช่เวอร์ชันที่เขาเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะนี้อ่ะโอเค อ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะก็ต้องทำการล็อกอินเข้าเกมก่อนก็ให้กดข้างล่างนะเป็นทางด้านของลงชื่อเขาใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะกด1ครั้งปุ๊บใส่อีเมลของเราเข้าไปแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราไปก๊อปรหัส6ตัวมาแล้วก็กดกรอกรหัสกดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขของทางตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ลงได้ตามปกตินะครับผม โอเคหลังจากรู้วิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะก่อนอื่นเลยใครที่ใช้ของระบบ iOS แล้วยังโหลดไม่เป็นนะผมไม่แน่ใจนะว่า เกมไอของจูสึอันเนี้ยมันเล่นของ iOS ได้หรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมใช้แต่ Android แล้วก็Emulator เนี่ยมันก็ใช้เป็น Emulator ของ Android นะแต่ว่าใครที่ใช้ iOS แล้วมันโหลดไม่ได้จริงๆก็ทักเพจมาได้ลิงก์อยู่ใต้ description เดี๋ยวผมประสานงานกับทีมงานให้อีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันสามารถโหลดได้หรือเปล่าถ้า iOS มันสามารถโหลดได้ก็ถ้าโหลดไม่เป็นเดี๋ยวผมก็บอกวิธีอีกทีนึงประมาณนี้ถึงจะไม่ได้มี iOS ไม่ได้มีพวก iPhone อะไรพวกนี้แต่ว่าก็รู้วิธีการโหลดได้นะนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการดูก่อนแล้วก็ไปทางด้านของโทจิ ตอนเนี้ยโทจิผมเป็นอาวุธ2ดาวลุงทั้งตัวซึ่งเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าหามาจากไหนบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันเป็น จากกิจกรรมตรงนี้ ก็คือเป็นเติมนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เติมเพิ่มจากแต่ก่อนนะก็คือผมเติมเพิ่มแค่วันละเนี่ยวันละ648คูปองก็ประมาณวันละ30กว่าบาทเพราะว่าเอากิจกรรมไม่เฉยแล้วก็เพชรไม่ใช่เพชรต้องบอกว่าตั๋วเนี่ยที่เติมไว้ตั้งแต่ตอนวันแรกๆที่เติมมาอีเวนต์เนี่ยที่ผมบอกเติมไปประมาณ เกือบ 5,000 ก็เหลืออยู่แค่ 2,000 ปองนะ <laughs> เหลืออยู่แค่ประมาณ 2,400 ประมาณนี้อ่ะก็ ชุดทั้งเซตนะผมได้มาจากอันนี้นี่อันเนี้ยมันได้ทั้งเซตเลย ก็คือเนี่ยผมเหมาหมดทั้งกระดานแล้วว่า เหรียญยังเหลืออยู่แล้วก็ที่พีคเลยก็คือแม่งไม่ได้อาวุธ ไม่ได้3ไม่ได้5ดาวด้วยซ้ำได้แค่3ดาวแล้วก็เนี่ยเอาจริงเนี่ยได้แค่4ดาวแล้วก็ขาดหินอีกเนี่ยรวมๆแล้วมันได้แค่4ดาวอันนี้คือเหมาแล้วนะเหมาแล้วได้แค่นี้เลยเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะกว่าปกติเนาะนี้อ่ะก็อันเนี้ยได้50ใช่ไหมอันนี้มันน่าจะได้ประมาณ10อันหรืออะไรอย่างเนี้ยได้ประมาณ5มัน10หรือมันสักอย่างประมาณนั้นแหละแล้วก็ อันเนี้ยมันน่าจะได้ประมาณสัก 5-6 แพ็คมั้งแล้วก็อันเนี้ยแพ็คหนึ่งรวมๆแล้วก็ได้ประมาณ 400-500 ชิ้นก็ได้แค่ประมาณ4ดาวประมาณนั้นก็ยังขาดอีก5ดาวแล้วก็ของอื่นเนี่ยก็ยังมีอีกเอาจริงเนี่ยสามารถเติมอันนี้ได้แต่ว่าน่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนพอเพราะว่าไม่ได้รีบขนาดนั้นนะนี่อ่ะเพราะอันเนี้ยเดี๋ยวรอในกิจกรรมหน้าๆเดี๋ยวมันก็มีมาเพิ่มเติมให้นะเพราะรอบก่อนเนี่ยเป็นทางด้านของ ไอตัวเนี่ยไอตัวแมลงอ่ะมันก็ยังมี part ของตัวแมลงให้แล้วก็นี่ก็เป็นของคินจิแล้วก็เดี๋ยวตัวละครหน้าเข้าเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในเนี้ยเหมือนกันก็ใครอยากได้ไหนก็ไปเลือกเอานั้นละกันก็คือหมุนแค่เนี่ยหมดของรางวัลแค่เนี้ยก็พอแล้วนี่อ่ะโอเคอันนี้คือ1เซตที่ผมได้มานะแล้วก็จริงๆอ่ะผมได้มาอีก1ชิ้น1ชิ้นจำไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนนะแต่ว่ามี1ชิ้นแล้วก็ อันเนี้ยอาวุธเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นอาวุธ2ดาว ถ้าเป็นอาวุธ2ดาวมันสามารถอัปเกรดเป็น3ดาวได้แต่ว่าต้องเป็น2ดาวที่ บวก12แล้วอ่ะต้องเป็นอาวุธ2ดาวที่บวก12แล้วนะเราต้องใช้ทางด้านของอาวุธเนี่ยซ้ำอีก2ชิ้นในการขึ้น3ดาวแล้วก็อีก2ชิ้นขึ้น4ดาวอีก2ชิ้นขึ้น5ดาวแต่ว่า ไออย่าง2ชิ้นอ่ะมันเป็นแค่ของเวอร์ชันอื่นไม่ใช่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้2ชิ้นทุกอันหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีทางด้านของ Spirit Contract อันเนี้ย Spirit Contract อันเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าไอ้ถ้าเป็นเวอร์ชันแรก เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนถ้าเป็นเวอร์ชันแรกนะถ้าเป็นเม็ดปกติเนี่ยที่เป็นเม็ดสีแดงนี่ธรรมดานะถ้าขึ้นลุงเนี่ยมันใช้2เม็ดปกติอยู่แล้วเนี่ยมันใช้แบบนี้เลยเป๊ะๆแล้วก็อันเนี้ยคือเรียกว่าลุงแล้วกันลุงขั้นหนึ่งอ่ะอันเนี้ยเป็นสีแดงนะสีแดงขึ้นเป็นลุงขั้นหนึ่งเนี่ยใช้2เม็ดแล้วก็จากลุงขั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นตอนเวอร์ชั่นแรกอ่ะลุง1ไปลุง2อ่ะมันก็ใช้แค่2เม็ดแต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยมันใช้3เม็ดผมเลยไม่แน่ใจว่าอาวุธเนี่ย มันต้องใช้ ตั้งแต่3 4 5ดาวอ่ะมันต้องใช้2อันเหมือนปกติหรือเปล่านะก็ประมาณนั้นช่วงเนี้ยมันยังหาค่อนข้างยากอยู่เดี๋ยวในอนาคตมันจะหาง่ายกว่านี้นะแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะมีคนบอกว่ามันมีแพ็คเด้งขึ้นมาให้ซื้ออะไรมานะผมเล่นมาผมก็ไม่เห็นมันเด้งนะเนี่ยผมไม่เข้าใจตรงที่ว่ามันเอามาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้นะเนี่ยอันเนี้ย1เซตนะ1เซตละ อันนี้อีก1เซต2เซต 3เซต 3เซตละ อันเนี้ยตีไป4เซต 4เซตเพราะว่ามันเอาเศษที่เหลือเนี่ยมาอัพอาวุธแล้วเนี่ย คนเนี้ยเขามี5เซต ใช้คำว่ามันมี2ดาวอ่ะ5เซตซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาจากไหนนะ2ดาว5เซต คือมันน่าจะเป็นได้จากการเติมเงินแหละแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเติมอันไหนนะมันถึงจะได้ใครที่มีประสบการณ์ก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเวอร์ชันแรกเนาะก็เลยแบบยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นี่อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโทจิตอนนี้โทจิอยู่ที่1ดาวลุงนะเลเวล225พลังอยู่ที่ 773,001 นั่นเองนะก็ระดับหนึ่งแล้วกันน่าจะเป็นอันดับ2อยู่อ่ะก็จะเป็นอันดับ1เมื่อกี้ที่พลังน่าจะมาสัก 800,000 ได้นี่อ่ะก็ skill หนึ่งเนี่ยคร่าวๆเลยก็คือตี3เป้านะทำ damage ปั๊บแล้วก็ตีได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 9-10 ครั้งประมาณนี้แล้วก็ ulti เนี่ยเป็นการดึงเป้าหมายเนี่ยมาไว้ตรงกลางสมมติถ้าให้ดู ถ้าสมมติว่าเราจัดรูปแบบทีม ถ้าเราจัดรูปแบบทีมเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วโทจิเนี่ย ulti ใส่แถวกลางเนี่ยมันจะทำการดึงอีก2ตัวที่มันอยู่แนวข้างอ่ะมันน่าจะดึงแบบสุ่มอ่ะมาไว้ตรงกลางง่ายๆคือ ulti โทจิเนี่ยคือการโจมตี3ตัวละครเส้นตรงประมาณนี้ต่อให้ศัตรูตรงกลางเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะดึงมาครบ3ตัวแต่ว่าถ้าเราจัดทีมเป็นแบบนี้อันนี้คือในตอนเซิร์ฟเวอร์ชันแรกอ่ะเขาจะใช้ทีมแบบนี้กันแล้วก็เอาทีมเส้นกลางอ่ะเป็นตัวละครที่ถึกแล้วก็เป็นพวกตัวละครตายเกิดประมาณเนี้ยเพื่อเอามากันโทจิเวลาโทจิ ulti เนี่ยมันก็จะโดนเส้นกลางมันจะโดน3ตัวประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เราเอามาวางไว้เพื่อให้โดน skill ของโทจิโดยเฉพาะส่วน2ตัวซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบอาจจะบางหน่อยหรือไม่ก็ไม่ได้มีอมตะถี่อะไรขนาดนั้นเอาไว้ข้างๆได้ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือเทคนิคนะแต่ว่าของเวอร์ชันเนี่ยก็เอาจัดแบบไหนก็แล้วแต่จัดไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่มีตัวละครเยอะขนาดนั้นนี้อ่ะแล้วก็คินจิผมอยู่ที่4ดาวนะเดี๋ยวค่อยทำต่อ มาส่วนหน้าของ skill อื่นนะก็ไปหาเองแล้วกันอันนี้เป็น HP พลังโจมตี Extra Damage ประมาณนี้แล้วก็ได้เป็นตายเกิดอะไรทำนองเนี้ยมีโล่มีอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะแล้วก็ เหลือนี้เอาจริงเนี่ยโทจิเนี่ยถ้าจะเก่งอ่ะมันต้องปลดชิ้นเนี่ยประมาณ2ขั้นถึงจะเก่งนะจากที่ดูเนี่ยขั้นแรกเนี่ยใช้เท่ากับของเซิร์ฟ global เลยแต่ว่าขั้น2กับ3เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้คือยังหาไม่ได้แล้วก็ขนาดตัวละครที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างโยรุสุกับคินจิเนี่ยก็ยังปลดไม่ได้นะมันยังไม่มีวิธีปลดตอนนี้นะก็รอในอนาคตน่าจะมาอีกทีหนึ่งอันนี้ประมาณนี้อ่ะส่วนเรื่องของอาวุธเนี่ยก็ใส่เป็น2ดาวรุ้งแล้วก็บวกเป็น12อยู่แค่2ชิ้นอันนี้เกือบ12แล้วถุงมือส่วน skill เนี่ยผมยังไม่ทำ skill เดี๋ยวรอก่อนเอาจริงอ่ะมันสามารถทำได้เลยแต่ว่าของยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็เอาตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันของมันยังหาไม่ครบอ่ะส่วนนี้ใส่เป็นเรื่องของ บิสซิ่งมั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะโดน damage จากพวก M damage กับไอ M combo P combo เบาลงประมาณนี้แล้วก็ล่างเป็นเจาะเกาะส่วนอันเนี้ยใส่เป็น speed แล้วก็เพิ่มโอกาส dodge แล้วก็น่าจะตีพวก speed แรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็ อันนี้ดาวไม่มี อันนี้ skill อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ เริ่ม turn ที่ 2 หรือ 3 ตัวอย่างเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นประมาณเนี้ยแล้วก็อยู่ประมาณ2 turn ง่ายๆคือประมาณ turn 2 turn 3อาจจะเก่งขึ้นอ่ะส่วนนี้ก็คือใส่เป็นบวก damage ธรรมดาก่อนเพราะว่าของยังไม่มีอ่ะส่วนทางด้านของอันนี้ Spirit Contract ผมอัพเป็นทางด้านของลุง1 4ชิ้นแล้ว แล้วก็วันเนี้ยเปิดไปประมาณ 240 ครั้ง ได้มาแค่พวกเนี้ยคืออันกลางเนี่ยหาค่อนข้างยาก เอาจริงเวอร์ชันเนี่ยบางอย่างอะผมคิดว่า rate มันน่าจะปรับนะให้แบบออกค่อนข้างยากกว่าเดิมนะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันอันนู้นอะของผมจะมีค่อนข้างเยอะ ก็คือบางทีเปิดเนี่ย240 ครั้งอะมันได้ประมาณ 1 อัน 2 อันเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ แต่ว่าจริงมันอยู่ที่ดวงนะ บางคนอาจจะเปิดได้แต่ว่าผมมาเปิดไม่ได้อ่ะประมาณนี้ก็เนี่ยผมเอาไปประมาณนี้แล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยอย่างพวกตัวละครรองเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใส่แค่คินจิ คือผมจะใส่แค่ตัวละครหลักก่อนส่วนตัวละครอื่นเนี่ยช่างมัน ก็คือมาอวยโทจิอย่างเดียวก่อนอันนี้อ่ะส่วนเรื่องของอันนี้ความสัมพันธ์ก็ อ่ะใส่ไปพอประมาณก่อนเอาแค่พอมี คือมันมีกล่องเลือกนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เลือก อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนอ่ะ อันสีทองเนี่ยมันใส่ได้แค่10อันที่มันมีตัวเลขทับอยู่เนี่ยใส่ได้แค่10อันส่วน สีแดงเนี่ยใส่ได้ประมาณ5อัน อันนี้คือเพิ่มมาอีก5เท่า ก็ถือว่าเก่งอีก เพราะว่ามันมี status ด้วยได้ HP กับพลังโจมตีประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ถึง Spirit Contract ใช่ไหมอ่ะ Spirit Contract เนี่ยมันจะมีอีเวนต์อันนี้ นี่มันจะมีอีเวนต์อันนี้เนี่ยที่เป็นรูปเหมือนพระจันทร์เนี่ย อ่ะ จะมีอีเวนต์อันนี้ ซึ่งถ้าเรามีครบ 120 กุญแจ สามารถเปิดได้ทุกวัน เพราะว่ากิจกรรม เพราะว่าอันแรกสุดเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะ คือมันอยู่ถาวรเลย ใครเก็บกุญแจ 120 ดอกเนี่ยสามารถเปิดได้ครบเลย แต่ว่าแนะนำให้เก็บ 120 ก่อนนะ ถึงจะไอ้นี่ แล้วก็ถ้าเป็นอัน 2 อัน 3อ่ะ มันจะรีประมาณทุก 3-4 วัน น่าจะทุก 4 วันอ่ะ ประมาณทุก 4 วันอ่ะ มันจะรีครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะรีพวกแพ็คเนี่ยให้เติม แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็อันนี้จัดไปเนี่ยหมดแผงหนึ่ง แล้วก็เหลืออันเนี้ยสูงสุดไว้ เพราะว่าต่อให้เติมเนี่ยมันก็ เอาจริงถ้าเติมหมดเนี่ยมันก็ได้ประมาณ40 กุญแจ แล้วก็มาต้องลุ้นอันนี้อีกทีนึงก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ครบ 120 หรือเปล่า แต่ว่าก็เอาไว้ที่นี่พอ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บตั๋วไว้ทำอย่างอื่นบ้างอันนี้อ่ะเนี่ยผมเปิดเนี่ยไป2เซตนะ ก็โอกาสที่ได้เนี่ยมันจะมีอันนี้ shard เนี่ยเก็บครบ 12 shard มันก็ทำการสุ่มแบบนี้เลย สุ่มแบบนี้เลยนะ ก็คือมีโอกาสได้สีแดงเขียว สีเหลือง สีฟ้านี่เป็น HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นพลังโจมตีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะ shard เนี่ยเก็บครบ 12 อันก็มีโอกาสได้นี่เหมือนกัน แล้วก็กล่องอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการสุ่มเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นกล่อง 120 อันเนี้ยมันจะเลือก อันนี้มันคือเลือกได้ว่าเราจะเอาไหน แต่ว่ามันจะไม่มีอันใหญ่ให้ จะมีแค่ 3 สีนี้ให้ประมาณนี้ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราไปทำการลอง test กับคนกัน กับคนแล้วก็ PVE แต่ว่า กับคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test แค่อันดับ 3 ลงมาแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 2 เดี๋ยวจะ test กับอันดับ 3 ลงมา เพราะว่าอันดับ 1 เนี่ยไม่ไหว อันดับ 1 นี่ไม่ไหวนะ โดนเปิดชุดเดียวตาย ต่อให้โทจิเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ก็โดนเปิดชุดเดียวตายเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอเอาเป็น อ่ะเดี๋ยวผมขอเป็นธาตุมืดล้วนนะก็จะได้ buff เพิ่มขึ้น HP 35พลังโจมตี25แล้วก็เป็นน่าจะเป็น damage เพิ่มขึ้นอ่ะ 10% ประมาณนี้อ่ะ มาเดี๋ยวจะให้ดูก่อนกับอันดับ1ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ test อันดับ1ก่อน อ่ะอันนี้อันดับ1เมื่อกี้พลังผมอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าๆนะถ้าจำไม่ผิดก็เป็นอันดับ2อ่ะก็ยังตีไม่ตีกับอันนี้ไม่ชนะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้คืออันดับ1นะประมาณนี้มาเดี๋ยวมาลองดูกัน คือตายเพราะว่าโดนเปิดก่อนแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยโดนเปิดก่อนก็คือตายนะ เนี่ยมันตีโทจิผมก็เกือบตายอยู่นะ แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็นทีมมืดล้วนคือไอ้จังหวะที่มันตีเมื่อกี้ก็คือตายแล้วตอนโทจิมันตีโทจิผมอ่ะก็คือตายแล้วคือไม่ได้สวนนะคือไม่ได้สวนเลยโดนตีแค่นั้นเลยตาย อันนี้คือมันยังไม่สุดนะมันเลยแบบยังไม่เก่งขนาดที่แบบจะ1 ต่อ 5ได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คอันดับต่อไปเป็นอันดับ2อันนี้อันดับ2นะโทจิเป็น5ดาวนะก็คือขั้นถัดไปก็เป็น1ดาวลุ้งเท่าผมแล้วแหละมาลองดู อันนี้เราเล่นเป็นทีมมืดล้วนนะตี1ตี2ที ไล่โจมตีเห็นไหมไล่โจมตีก็ตายแล้วมัน พอๆกับเราตีกันอันดับ1อ่ะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยภาพเปลี่ยนเลยไหมทีเดียวเนี่ยทำ damage ไปประมาณเนี้ย ภาพเปลี่ยน มาเดี๋ยวลองไปอันดับ4บ้างอันดับ4ก็เป็น4ดาวลุ้ง เดี๋ยวลอง test แค่อันดับประมาณนี้พอนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปPVE ตีไต่หอตีอะไรพวกนี้ดีกว่า เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้คือตีกับคนที่ speed น้อยกว่าเรานะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่สุดมันยังทำได้อีกค่อนข้างเยอะถ้าทำสุดจริงๆอ่ะถ้าเราอัพเยอะจริงๆอ่ะมันก็พอแบกได้อยู่นะนี่อ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำการดูหอคอยก่อนไม่แน่ใจว่าหอคอยผ่านได้หรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานมันไม่ผ่านนะ คือไม่ใช่เมื่อวานหรอกวันนี้แหละเพราะว่าผมตีเพิ่มไปเยอะอยู่นะ อันนี้เราเล่นเป็นทีมมืดล้วนเหมือนกันนะเหมือนเดิม แล้วก็อันเนี้ยมันต้องใช้2ทีมทีม1ทีม2ทีม1อ่ะน่าจะชนะได้แต่ว่าไปแพ้ทีม2ทีม2ตัวละครมันยังไม่ได้เก่งนะ ก็เลยแพ้แต่จริงๆอ่ะควรเอายูรุสุไปไว้ทีม2นะเอาไปช่วยแบกทีม2หน่อย ตีรัว ตีไป โอ้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเอายูรุสุไปไว้ทีม2ดีกว่าทีม1อ่ะผมว่าโทจิตัวเดียวแบกอยู่แล้วแต่ว่าทีม2อ่ะมันเอาไม่อยู่นะ โกโจตีไปก่อนโกโจมันยังตีแค่2แถวหน้าอยู่นะต้องรอแบบสุดก่อนนะถึงจะเป็นการตีทั้งทีมนะตีหมู่คือตีโดน3แถวได้เลยอ่ะโกโจ แต่ตอนนี้มันยังตีโดนแค่2แถวอยู่เนี่ยคินจิตายแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำจากกลางอาณาเขตเลยด้วยซ้ำนะ ของมันไม่ค่อยมีนะก็เลยได้แค่นี้ก่อน ถ้าของเยอะกว่านี้ยังไงก็เก่งนะ แต่ว่าอันนี้คือมันได้แค่นี้แหละเพราะว่าของมันยังไม่มี ต้องรอเล่นไปสักระยะก่อนต่อให้เติมเยอะ เอาจริงถ้าเติมเยอะแล้วได้อุปกรณ์แบบ2ดาวลุ้งแบบอันดับ1อ่ะผมคิดว่าน่าจะไหวไงแต่ว่านี่คือผมไม่รู้ว่ามันหามาจากไหนนะ ว่ามันเติมแล้วก็ไม่ได้ผมอ่ะไม่ได้เสี่ยงด้วยนะว่าจะเติมแบบเขาเนี่ย เพราะถ้าเติมไปแล้วมันไม่ได้เนี่ยน่าจะว่าวเหมือนกันนะ ไม่ดีอ่ะ เหมือนเสียฟรีอ่ะจะบอกเสียฟรีไม่ได้หรอกมันก็ได้พอได้เพชรอยู่แหละ พอได้ตั๋วได้เพชรอยู่นะแต่ว่ามันก็เปลืองอ่ะอันนี้คือแพ้ ก็คือทีมหนึ่งอ่ะชนะได้ทีมหนึ่งชนะได้แต่ว่าทีมสองอ่ะมันยังไม่เก่งนะก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาโยรุสุออกนะมาเดี๋ยวเราไปลองโหมดอื่นบ้างนะมีอีกหลายโหมดโหมดนี้แพ้ไปแล้วนะโหมดนี้โทจิแพ้ ก็คือมันต้องตีไปเรื่อยโทจิมันยังไม่เก่งขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวโหมดนี้ตี น่าจะ12ตัวละครนะ ตีไปเรื่อยถ้าเราตายตัวหนึ่งก็สลับเป็นตัวที่2แต่ว่าเนี่ยโทจิไหวนะไหวชิวอ่ะตีไปก่อนตัวที่1มาตีกับโกโจอาจารย์ โอ้ตีมิดเอาจริงถ้าตีไม่โดนเนี่ยมันก็ลำบากอยู่หลังๆเลยแบบต้องใส่เป็นทางด้านของความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะ มันแพ้ทางโกโจเลยแหละ skill เราแรงกว่านะแต่ว่าถ้าตีไม่โดนมันก็เท่านั้นน่ะ ตีไปอันนี้2ตัว มาโกโจเมเมโอเคตีตาย1 ulti ซ้ำโป้ง ตีไป ตอนนี้โกโจที่เก่งสุดก็น่าเป็นโกโจท่าพิเศษแหละแต่ว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะกว่าจะมาผมคิดว่าตัวธาตุพิเศษเขาน่าจะเรียงตามแบบเดิมหรือมั้งเป็นนั่งของเดี๋ยวนะอันนี้เอาเป็น crit damage แล้วกัน ตัวธาตุพิเศษอ่ะผมคิดว่าน่าจะเรียงตามเดิมนะเป็นทางด้านของเคนจากุแล้วก็ซูคุนะ เคนจากุมาก่อนเปล่าวะน่าจะเคน ไม่ใช่สิถ้าของเซิร์ฟจีนมันน่าจะเป็นซูคุนะก่อนนะซูคุนะ เคนจากุแล้วก็ ยูตะ แล้วก็เป็นทางด้านของโกโจประมาณนี้น่าจะเรียงตามนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเอาเรียงตามเซิร์ฟจีนแหละ มันคงไม่เรียงตาม global หรอก ตีไปทุบแตกหมดเนี่ย เอา damage 10% ชิวๆหน้าเนี่ย เห็นไหมตีทีเดียวตายตีทีเดียวตายด่านมันอาจจะยังไม่สูงนะมันเลยแบบยังชิวอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกโหมดนึงเดี๋ยวจะให้ดูอีกโหมดนึงด้วย ผมลืมเก็บตีบอสไว้ให้อ่ะแต่ว่าเอ๊ะมันมีบอสกิลอยู่ด้วยเดี๋ยวไปตีบอสกิลให้ดูก็ได้ แต่นั้นมันจะเป็นแบบตีแบบทีม เดี๋ยวเราตีนี้สักเนี่ยอีกสามด่านก็น่าจะจบละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตีบอสกิลให้ดู คือบอสกิลเนี่ยถ้ามันขาดตัวหนึ่งคือยูกิธาตุแสงลม มันขาดยูกิแสงลม ถ้ามียูกิต้องบอกว่าอะไรเป็นมากิดิ มากิ UR ขาดมากิ UR ถึงจะเป็น combo ได้ เพราะมากิเนี่ยมันจะทำการ ไล่โจมตีได้มันจะทำให้เราไล่โจมตีได้แล้วก็เอาจริงอ่ะมันก็ขาด Curse to Object อีกอ่ะที่ต้องไล่โจมตีได้อีกอ่ะ อันนี้ขอกด skip แล้วกัน โอ้ ประมาณนี้ด่าน เดี๋ยวรอตอนตัวละครมาแล้วก็ทำสุดอะเดี๋ยวผมค่อยมาทำ combo อีกทีนึงมันขาดในเรื่องของมากิ UR แล้วก็เป็นอาวุธอันเนี้ยที่ต้องทำเนี่ยมันถึงจะทำการตีบอสเก่งขึ้นแล้วก็ไล่โจมตีเก่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูตีบอสกิวนะอันนี้ อยู่ที่เลเวล230 กว่าอันนี้เอาจริงเดี๋ยวผมเอาโกโจออกดีกว่าแล้วก็เอาเป็น โอ้อันนี้ก็ เอาโกโจใส่ไปก่อนแล้วกันเลเวลพวกนั้นไม่ได้ใส่อ่ะมา ครูใหญ่เนี่ยครูใหญ่งาคุกันจิเนี่ยมันทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ฮานามิเนี่ยเอาจริงอ่ะมันเหมาะกับทีมมันเหมาะกับการตีมอนหมู่ มากกว่าฮานามิหลังๆอ่ะมันได้ใช้อยู่นะ แต่ว่าถ้ามีโทจิแล้วผมคิดว่าตัวอื่นก็ไม่น่าจะจำเป็นอ่ะ เราสามารถมาทำโทจิตัวเดียวได้เลยอ่ะตีไปก่อน โอ้ โอ้ จิ้ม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  อันนี้ยังถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะจิ้มน้อยแล้วก็ไล่โจมตียังน้อยอยู่นะ ปกติไล่โจมตีเยอะมาก ไล่โจมตีแบบรวมกับมากิเข้าไปอ่ะ perfect สุดๆมันจะเป็น combo 3ตัวเป็นมากิ โทจิแล้วก็ปู่งาคุกันจิ โทจิเนี่ยมันก็จะเป็น damage ปกติใช่ไหมแล้วก็มีไล่โจมตีจาก skill ตัวเองแล้วก็มี ulti มีอะไรพวกนี้แล้วก็ปู่งาคุกันจิเนี่ยทำให้การไล่โจมตีเนี่ยแรงขึ้นแล้วก็มากิเนี่ยทำให้มีการไล่โจมตีประมาณนี้น่าจะเป็นไล่โจมตีหลังจากมากิโจมตีอ่ะ นั่นแหละมันจะเป็น combo 3ตัวนะส่วนอีก2ตัวละครเนี่ยเราสามารถเอาตัวละครมา buff ได้ เอาพวกเกโทหรือไม่ก็ ครูส ชื่ออะไรนะ ยูรุส ไอตัวนางฟ้าน่ะหรือไม่ก็ตัวอะไรก็ได้ที่มันมีการ buff damage นะอ่ะเนี่ย damage ทำได้ประมาณนี้นะร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน83ล้านเกือบ84ล้านนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่อันนี้อ่ะโอเคแล้วก็อีกโหมดนึงเอาแบบสรุปเยอะง่ายๆคือโหมดอันนี้โหมดเนี้ย มันจะมี3เงื่อนไขอันบนสุดเนี่ยน่าจะชนะอันกลางเนี่ยน่าจะต้องใช้ตัวละครตามที่มันจำกัดส่วนอันล่างนี้ เอฟเฟกต์อันล่างเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะมีบางอันเนี่ยห้ามตายบางอันก็ห้ามเลือดลดเกินกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่แต่ว่าแรกๆอ่ะมันยังง่ายมันจะเริ่มยากคือตอนด่านที่ศัตรูเนี่ยมี dragon เพราะว่า dragon เนี่ยมันเริ่ม turn มาเนี่ยมันลดเลือดทีมเราเลยแล้วก็มันทำให้ตัวละครที่เราไม่ได้ up อ่ะมันจะ เลือดลดแล้วก็ลดเกินกว่าที่มันจะได้3ดาวประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็น basic อย่างเงี้ย แบบยังไม่มี dragon แล้วก็แบบเงื่อนไขกระจอกงอกง่อยอย่างเงี้ยมันก็ผ่านได้ชิวๆก็คือเสียเวลาอย่างเดียวเสียเวลามาตีนี่อย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมตีจิ้ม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 ตายแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรเลยมาฟาร์มไม่เรื่อยนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมันฟาร์มค่อนข้างหลายอย่างนะอันนี้ก็ต้องฟาร์มด้วยแล้วก็ อันนี้อีกเนี่ยอันนี้ก็ต้องฟาร์มผมฟาร์มได้แค่45อยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือนี้ อันเนี้ยก็มาตีจนถึง119ก็ตายก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมันหลังแล้วกันแล้วก็ตอนนี้หอธาตุก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าด่านแรกๆเนี่ยใช้ มันสามารถใช้ตัวละครหออื่นไปช่วยตีได้ ก็เลยแบบชิลเอาโทจิไปแบกได้ก่อน มันน่าจะประมาณ 50 หรือ 100 ชั้นแรกอะประมาณนั้นอะ อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ทางซ้ายเพจที่ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม